พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะครับว่า ทำความดีทำไปไม่ต้องคิด แล้วชีวิตก็จะดีตามที่หวัง ทำความดีทำไปไม่ต้องดัง ใครชิงชังอิจฉาอย่าใส่ใจ เรื่องของความดีนั้น ท่านกล่าวว่า เมื่อถูกสั่งสมจนกลายเป็นบารมีธรรมแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีวันเสื่อมสลายนะครับ ท่านกล่าวว่ายิ่งถูกใส่ร้าย ก็ยิ่งเพิ่มศรัทธา ยิ่งถูกอิจฉา ก็ยิ่งได้ดิบได้ดี ยิ่งถูกโจมตี ก็ยิ่งเด่นโด่งดัง ยิ่งถูกจ้องพัง ก็ยิ่งเจริญเติบโต เพราะฉะนั้น จงศรัทธามุ่งมั่นทำดีไปเถิดนะครับ บัณฑิตชนท่านจะอยู่เคียงข้างเรา เทวดาฟ้าดินก็จะคอยคุ้มครองเรา แล้วก็โดยที่สุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านจะไม่ทิ้งเราให้อยู่เดียวดาย นี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้